สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนของครูส้มอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 20 นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยนกน้อยเริงร่าค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะและรูปร่างของนกกันค่ะ ลักษณะทั่วไปของนกนะคะ นกเป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยกันดี เสน่ห์อันชวนหลงใหลของขนที่แสนสวยงาม เสียงไพเราะ และปีกที่โบยบินอย่างอิสระ ทำให้นกเป็นเพื่อนที่น่ารัก และผูกพันกับมนุษย์มายาวนาน นกที่ปรากฏตัวในธรรมชาติ เติมเต็มสีสันและประดับโลกให้งดงาม ที่สำคัญคือ นกเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่เอื้อประโยชน์ต่อมนุษย์ และธรรมชาติอย่างมหาศาลเลยค่ะ ลักษณะทั่วไปของนก นกเป็นสัตว์เลือดอุ่นที่มีกระดูกสันหลัง มีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าแมลง ไปจนสูงใหญ่หลายเมตรเชียวละค่ะ อีกทั้งยังมีพฤติกรรมแตกต่างกัน แต่ไม่ว่านกจะมีรูปร่างและพฤติกรรมต่างกันเพียงใด ทุกชนิดมีโครงสร้างร่างกายที่เหมือนกันค่ะ ลักษณะและรูปร่าง สังเกตนกที่พบว่ามีขนาดเท่าใด โดยเปรียบเทียบกับนกที่รู้จักดีอยู่ก่อนแล้ว เพื่อประมาณขนาดของนกนั่นเอง เช่น นกกระจอกบ้าน เด็กๆเคยเห็นนกกระจอกบ้านไหมคะจะหาได้ง่ายตามบ้านเรือน เป็นนกกระจอกที่ตัวเล็ก มีลักษณะขนสีน้ำตาลนั่นเอง ลักษณะของหาง สังเกตนกที่พบว่า มีหางสั้นหรือหางยาว เว้า แหวก หรือตัดตรง มีขนบางเส้นยื่นยาวออกมา หรือไม่ ปีกก็จะกว้างยาว ปีกแหลม หรือปีกกลม ลักษณะของปากสามารถบอกประเภท หรือวงของนกได้ เช่น นกกินปลาจะมีหางแหลมยาวตรง นกกินเมล็ดพืชจะมีปากสั้นแข็งแรง บริเวณลำตัวสังเกตสีท้อง แถบหรือลายขีดบอก นกบางชนิดก็จะมีลวดลายที่โดดเด่น เช่น คิ้ว แถบเหนือตา บนหน้า รอบตา หรือสีของปากนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆฟังลักษณะต่างๆของนกไปแล้วนะคะ เด็กๆมาดูกันคุณครูก็มีตัวอย่าง รูปร่างลักษณะของนกชนิดนี้ เด็กๆรู้ไหมคะว่านกชนิดนี้คือนกอะไร นกแก้วนั่นเอง ลักษณะโดดเด่นของนกแก้วชนิดต่างๆ ก็จะมีสีสันที่สวยงาม ลักษณะปีกและปากดวงตาที่โดดเด่น มีหางยาว นกแก้วรับประทานพืชและสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร เช่น ไส้เดือน แมลงเล็กๆ ชนิดต่างๆ และนกแก้วเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีราคา แพง บางชนิดแพงมาก ราคาเป็นหลักหมื่นเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่านกแก้วมีความสามารถพิเศษคือ สามารถฝึกพูดเลียนเสียงคำพูดตามมนุษย์ได้ เด็กๆเห็นไหมคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างนกที่สวยงามให้เด็กๆดูแล้ว ให้เด็กๆไปสังเกตนกที่บ้านตัวเองนะคะ ว่ามีนกชนิดไหนบ้าง และนกมีลักษณะอย่างไร ให้เด็กๆอธิบายถ่ายภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะและรูปร่างของนกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูส้มก็ ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี งานที่คุณครูให้ไป ส่งรูปทางไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูส้มไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย